บอกเล่าขอแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับรถกระบะมือสองทรงสวยนะคะ เลขทะเบียนสวยด้วยค่ะ Isuzu D-Max Hi-Lander นะคะ 2.5 มี Airbag ค่ะรถปี 2015 นะคะทุกท่านเกียร์ธรรมดาค่ะ เลขไมล์ 294,000 กิโลเมตรนะคะ คันนี้สภาพสวยๆแบบนี้นะคะ มาให้ท่านจับจองกันในราคา 229,000 บาทค่ะ สนใจทดลองขับกันก่อนได้นะคะ แคปเปิดได้ค่ะ ขึ้นลงสะดวกกว้างๆ เครื่องยนต์ 2.5 ดีเซล เกียร์เข้ากระชับ ช่วงล่างปกติค่ะ โดยรวมสวยงามทั้งภายนอกและภายใน จัดทรงลงแม็กเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แอร์เย็นค่ะ ล้อแม็กแต่งภาษี 66 เล่มครบ รถอยู่สุขสวัสดิ์กรุงเทพค่ะทุกท่าน 229,000 บาทค่ะ สนใจโทรนัดดูรถโทรทดลองขับนะคะ ติดต่อสายตรงกันได้เลยตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป เน้นคุยเจรจากันโดยตรงนะคะ เพราะแอดมินไม่ใช่ผู้ขายเพียงนำเสนอให้ชมเบื้องต้นกันเท่านั้น สวัสดีค่ะ